สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบชวนชมบอนไซนะครับเช้าวันที่2นะครับกรกฎาคม 2567นะครับวันนี้แอดมินพามาอัปเดตนะครับ ชวนชม อราบิคั่มนะครับ ตอนนี้นะครับต้นนะครับที่คัดไว้นะครับ ต้นที่คัดไว้เป็นแม่พันธุ์นะเริ่มแตกแล้วนะครับ เริ่มแตกกิ่งเริ่มนะครับ แตกกิ่งแล้วนะครับ ขยายลงมาในกระถางนะครับ ซ้อนนะครับตัดก้นถุงนะครับตัดก้นถุงแล้วก็ วางบนกระถางนะครับ ตัดก้นถุงแล้ววางบนกระถางนะครับ อีกนะครับไซส์นะครับ ต้นที่ปลูกนะครับ เท่ากันนะครับปลูกนะครับในถุงอย่างเดียวนะครับปลูกในถุงอย่างเดียวแต่ว่าต้นเท่ากันนะครับ ต้นเท่า ปลูกวันเดียวกันนะครับเพาะเม็ดวันเดียวกันนะครับเพาะเม็ดวันเดียวกันนะครับ ความแตกต่างนะครับความแตกต่างระหว่าง ครับ ความแตกต่างนะครับ ขนาดไซส์นะครับ ขนาดไซส์นะครับ ความแตกต่างนะครับขนาดไซส์นะครับ ระหว่างนะครับปลูกในกระถางใหญ่นะครับ ปลูกซ้อนลงไปในกระถางใหญ่กับนะครับ เอาไว้ในถุงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> นะครับ ระยะรากนะครับ ระยะในการหากินนะครับของรากนะครับ การขยายรากนะครับรากมันแผ่ได้นะครับไกลกว่านะครับ ไกลกว่าหากินได้ดีกว่านะครับ ต้นก็โตเร็วโตใหญ่นะครับ ต้นโตเร็วโตใหญ่นะครับ ถ้าเป็นรอบหน้านะแอดมินนะครับคิดว่านะปลูกในกระถางใหญ่เลยแต่ว่ามันเปลืองดินนะครับ เปลืองดินเปลืองทรัพยากรนะครับแต่ว่ามันโตเร็วนะครับ ปลูกในกระถางใหญ่มันเปลืองดินเปลืองทรัพยากรนะครับ ใช้พื้นที่เยอะนะครับใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ใช้ดินเยอะกว่านะครับเปลืองทรัพยากรกว่าแต่ว่ามันโตเร็วกว่านะครับ โตเร็วกว่าเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าปลูกในถุง อันนี้เป็น4x6นะครับถุง 4x6 นะครับ ถุง 4x7 ก็นะครับ สูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าขนาดลำต้นก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าพอมาขยายลงในกระถางนะครับแอดมินรอบหน้าแอดมินก็คิดว่าจะนะครับเอาลงกระถางเลยนะครับพอเม็ดเสร็จแล้วก็ถอนขึ้นมานะครับ ก็ตาม step นะครับหลายที่คนหลายๆคนเขาใช้กันครับก็ อนุบาลประมาณ 30-45 วันแล้วก็เอาลงกระถางนะครับ คัดเพื่อจะดูความแตกต่างว่าต้นไหนตัวเร็วนะครับต้นไหนตัวเร็วตัวไวนะครับ ก็เอาไปลงนะครับกระถางนะครับ แต่รอบหน้านี่ว่านะครับ จะไม่เอาลงถุงเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาลงกระถางทั้งหมดเลยนะครับ ลงกระถางทั้งหมดเลยนะครับ ครับโตเร็วกว่านะครับโตเร็วกว่านะครับ แต่ว่ามันเปลืองดินนะครับเปลืองทรัพยากรนะครับใช้ทรัพยากรเยอะกว่านะแต่ว่าก็โตเร็วกว่าจริงนะครับ